สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห้างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำเล่าอาจารย์ทันแหลกไปเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางสายเด่นล่างสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นสี่และสองเนาะจ้ะเน้นๆก็สี่เก้ากับสองเก้าว่าซั่นพี่น้องเอาคันมากะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นข้างเทิงเพิ่นเด้อพี่น้องบัดสำหรับผู้ใดมักแนวทางเด่นบนสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้อง เด่นสองกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เด่นสองและเจ็ดเน้นๆก็คือเจ็ดสองกับแปดสองเอามักจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันเด็กเซียนเนาะพี่น้องเนาะเด็กเซียนเราบอกว่าเน้นๆรูดวิ่งรูดหาก็เก้าเนาะจ้ะเม็ดเดียวห้าเก้าพี่น้องจ้า อ่าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเอาแต่ตัวเน้นให้แล้วพี่น้องกับตัวรูดเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเด็กของเด็กเซียนเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของหนุ่มเมืองลาดงวดที่แล้วอันยายไพอ่านคอมเมนต์มันบอกว่ายายไพเจ้าคือบ่เอาเด็กเซียนมาให้ข่อยแหน่มื้อแล้วตับสิเพิ่นลงสาลงเร็วเนาะจ้ะบางครั้งเพิ่นลงมาสายายไพกะเป็นห่วงน้ำ เอฟ ซี ผู้ผู้บางคนเพิ่นก็อยากได้เร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าหนุ่มเมืองลาดได้มาน่าจะเป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าศูนย์กับหนึ่งเนาะจ้ะ อ่าน่าจะเป็นศูนย์สามถึงศูนย์แปดเนาะจ้ะ อ่าแล้วก็ถ้าเด่นหนึ่งหนึ่งสามถึงหนึ่งแปดเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางหนุ่มเมืองลาดพี่น้องจ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางหนุ่มเมืองลาดเนาะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางหนุ่มเมืองลาดแคปหน้าจอจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องเนาะแอดการ์ตูนเราให้มาระหว่างใดค่ะพี่น้องคะแอดการ์ตูนเราบอกว่า อ่ามื้อนี้วิ่งรูดอยู่ที่ห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้อง รูดเด่นอยู่ที่ห้าหกเจ็ดรูดสี่เน้นเจ็ดแปดสี่ว่าสั้น อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางแอดการ์ตูนพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์กรกาสินเนาะพี่น้องนะอาจารย์กรกาฬสินธุ์เราบอกว่าเด่นอยู่ที่เก้าเนาะจ้ะวิ่งรูดเก้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดและเก้า แปด อ่าเจ็ด เก้า แปดพี่น้องเพื่อนน่าจะเน้นอยู่ที่เก้า แปดเนาะค่ะ จากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อตำเล่าของอาจารย์กรเขาดีอยู่ได้พี่น้องขั้นมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ งวดนั้นเพิ่นบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกเดี๋ยวแพ้บ่ได้มาลองให้เพิ่นหลุดเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้มาตามต่ออ่าสุดจัดประหลัดบอกเด่นอยู่ที่สามและห้า สาม หก แปด ห้า สี่ตัวพี่น้องสาม หก แปด สาม หก ห้า สาม แปด ห้าและหก แปด ห้า สองตัวอยู่ที่สาม หก สาม แปด สาม ห้า หก แปด หก ห้าและแปด ห้าอันนี้คือแนวทางสุดจัดประหลัดบอกค่ะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ จวดจาดเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะสุดจัดประหลัดบอกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไต่ฟ้างวดที่แล้วเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดไต่ฟ้าเนาะจ้า มาเบิงมือนี้เพิ่นให้มา หก สี่ หก ห้า แปด สี่ แปด ห้า เก้า สี่และเก้า ห้าอันนี้คือแนวทางของแอดไต่ฟ้าสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ แอดไต่ฟ้ากับเขาดีเด้พี่น้องงวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อตำเล่าผู้ใดงบหน่อยจัดชุดนี้ว่าสั้น แอดนายละวาเนาะงบน้อยจัดชุดนี้ว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าสองเก้า สองศูนย์ ศูนย์เก้า เอ่อสองศูนย์เก้าเนาะจ้าแอดนายละวาเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยค่ะรูดศูนย์เด้อค่ะมื้อนี้เด้อแอดนายละวาเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้ามื้อนี้เพิ่นมาเร็วค่ะพี่น้องคะได้ลงไห้เร็วเนาะจ้ะรวยล้นฟ้าว่าสั้นสามตัวอยู่ที่ อ่า ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ สองและศูนย์ ห้า สาม สองตัวอยู่ที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เอาพี่น้องขอโทษขอให้หลายๆเด้อเพิ่นบอกว่าศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง สอง ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง สี่ สาม ห้า สามและห้า สี่เมื่อกี้ขอความมากก็เลยอยากอ่าปัดออกไปบัดดันไปปัดตัวนี้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนน้าอ้วนกับเขาดีอยู่เด้พี่น้อง น้าอ้วนแล้วบอกว่าตัวเน้นก็คือเก้าสอง ศูนย์สองตัวรองศูนย์สาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งเนาะจ้าสามตัวอยู่ที่ห้าเก้าสองและห้าศูนย์สองกันเก้าสามพี่น้องจ้าผู้ใดอยากได้แนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้คือแนวทางตำเล่าแอดรัชนกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาแอดรัชนกแล้วว่าแนวใดพี่น้องจ้าเราบอกว่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่เจ็ดและแปดเนาะค่ะ เพิ่นมาแนวนี้เนาะพี่น้อง แอดรัชนกมีโชคเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่เจ็ดและแปด สองตัวบนอยู่ที่อ่าเจ็ดสองเจ็ดสี่แปดสองแปดสี่ สามตัวหกเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสองห้าแปดสี่และสี่แปดสองอันนี้คือแนวทางของเอรัชนกเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นจังแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ กะจังจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคุณพอตำเล่าคุณพอเจริญศิลป์เนาะค่ะ งวดที่แล้วคุณพอเขาสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อ่าหน่วยหน่วยบนล่างอยู่ที่สี่กับห้า บนล่างเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแปดสี่หกสี่แปดห้าและหกห้า สามตัวบนอยู่ที่สี่แปดห้าพี่น้องจ้าเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะจากคุณพออ่า เจริญศิลป์เนาะค่ะอ่ามากจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าเป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเด้พะสันพี่น้องจ้าเมื่อนี้รูดหากับหกเนาะพี่น้องหกสองหกสามหกสี่ห้าสองห้าสามและห้าสี่อันนี้คือแนวทางอยากเห็นคนถือเลขว่าสันเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดด้วยรักแอดบุลินว่าสันพี่น้องตำเล่าวบนล่างลาววันนี้ว่าสันเนาะจ้าเด่นอยู่ที่เก้าข้างเทิงข้างล่างเด่นสาม อ่าศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าเก้าเนาะจ้าไปกลับพี่น้องจ้าข้างล่างห้าสามห้าสี่สี่สามและหกสาม แคปหน้าจอไปเบิ่งเลยเนี่ยพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ตำลาวแอดบุลินว่าสั่นเพิ่นบ่ค่อยบ่ยายไผบ่ค่อยได้ลงให้เพิ่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะตำลาวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเห็นก็เอาลงให้เนาะพี่น้องส่วนมากกับบางครั้งเพิ่นก็ แล้วแต่เพิ่นสิลงมาให้เฮามาลงมาช้ามาเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะเนาะลาวดวงเดือนให้มาอยู่ที่ฟันสามว่าสั่นพี่น้องมือนี้เนาะจ้าลาวดวงเดือนเราฟันสามมาเนาะค่ะ เอ่อเราให้มาอยู่ที่ สามหนึ่งสามสองสามเก้าเนาะจ้าเนาะแล้วบาทที่นี่เพิ่นบอกว่า เน้นๆก็คือสามแปดสองสามแปดจากแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะเอามากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะ เพิ่นบอกว่าจับปูนาเด้อว่าซั่นพี่น้องคะจับปูนาว่าซั่นอยู่ที่ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า และ ห้าศูนย์ พี่น้องจ้ามักตัวใดจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จับปูนาว่าซั่นค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสเต็ปเล่างวดที่แล้วกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาสามตัวเน้นอ่าแอดนั่นเราบอกว่าเด่นอยู่ที่แปดและเก้าเนาะจ้ะหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าสาม และหนึ่งเก้าห้า สองตัวเน้นคือแปดห้า แปดหก เก้าหก แปดเจ็ด แปดสาม แปดหนึ่ง และเก้าสาม ตัวรองอยู่ที่ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และเก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จากแนวทางอ่าสเต็ปเล่าของแอดนั่นเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะพี่น้องเนาะลุงนินเราบอกว่ามือนี้ตำเล่าลุงนินเราบอกว่าเด่นอยู่ที่หกและแปดเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแปดศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก หนึ่งหกแปด สองตัวอยู่ที่ศูนย์ สี่ศูนย์หก หนึ่งแปด สามแปด หกแปด และหกเก้าอันนี้คือแนวทางของลุงนินเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางลุงนินแคปหน้าจอจวดจ้าดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายพี่น้องจ้าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอ่อมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วเด่นอยู่ที่ เอ่อฟันเน้นๆตัวเดียวไปเลยเจ็ดสี่พะนะพี่น้องอ่ะผู้ใดมักแนวทางโค้งสุดท้ายแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะอาจารย์บอบ่อแก้วเราให้มาเราบอกว่ามื้อนี้ฟันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฟันหนึ่งเราบอกว่าหนึ่งแปดเน้นๆจัดไปเจ็ดแปดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า อ่า สามตัวอยู่ที่เจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะ มักจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของเอ่อ อาจารย์บอบ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกับจวดจาดน้ำเพลินตัวนั้นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดมีบอกว่าเมืองใดเมืองนี้แอดมีบอกว่าหาฟันหาเน้นๆเลยเอาชุดเน้นเลยเนาะค่ะห้าห้าห้าหกห้าเก้าหกเก้าเก้าห้าหกเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางของแอดมีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแมซูรี่เนาะพี่น้องเนาะ แมซูรี่บอกว่ามื้อนี้เด่นสองแมซูรี่เข่าดีมากเลยพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้ะ วิ่งสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกห้าเจ็ดสองเก้าในใจแม่ก็มีสองเก้าถ้าเป็นเบิ่นกับสองสองแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า แนวทางของอัน แอดบักคำหน่อยเนาะจ้ะฟันเก่าเก้าสามเก้าห้าชุดวินอยู่ที่สามห้าเก้าพี่น้องจ้ามีสองตัวเพิ่นพร้อมแคปหน้าจอเลยจ้ะสองตัวบนยี่สิบห้าชุดล่องเบิงค่ะพี่น้องเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะแอดบักคำหน่อยมือนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันกันผู้ใดเสือยายไพศรีเนาะพี่น้องเนาะล่องเบิงค่ะพี่น้องค่ะเข่าสามตัวเกือบทุกงวดเลยเนาะพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าจังได งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจากมาตามต่อพี่น้องเอาเฮาเริ่มใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสี่ศูนย์หกสามห้าเจ็ดสองจากแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องเนาะมากะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางอาจารย์เสน่ห์จับล่องเบิงค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นล่องเบิงได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอลาเนาะค่ะเอลาให้มาเอลาว่าแนวใดเอลาบอกว่ารูดสอง ห้าเก้าแปดสองสองตัวอยู่ที่ห้าสองสองเก้าเก้าแปดสองเน้นๆก็คือหาเก่ากับแปดสองอันนี้คือแนวทางของเอลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางเอลาแคปหน้าจอจวดจ้าดนำเพลินได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนแอดก่อนบอกว่าตำล่ามือนี้เด่นอยู่ที่เก้าฟาดเม็ดเดียวสี่เก้าว่าสันพี่น้องอ้าวมากระจวดจ้าดแคปหน้าจอนำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ อาจารย์ธนศักดิ์บอกว่าจังใดอาจารย์ธนศักดิ์บอกว่ามื้อนี้รูดอยู่ที่สองกับเจ็ดชุดเต็มแคปหน้าจอสามตัวเก้าสองห้า เก้าเจ็ดสี่และเก้าเจ็ดหกจากแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์มักกระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งแนวทางบนดินแผ่นฟ้าค่ะพี่น้องคะบนดินแผ่นฟ้าใบแรก เด่นรูดแปดและเก้าใบที่สองรูดสองกับสาม สามศูนย์ สามเก้า สามห้า สามหก สองเก้า สองหก สองเจ็ดและสองแปดมากระจวดค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของหมูอ้วนว่าสั่นพี่น้องจ้าหมูอ้วนแล้วว่าแนวใดหมูอ้วนแล้วบอกว่าฟันหก สามหกหก สี่หกหก สองตัวอยู่ที่หกสาม หกสี่ หกหก เก้าหก จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า